เรามานั่งปล่อยรถกันอย่างเมามันนะคะทุกคน ปล่อยแท็กซี่ ปล่อยแท็กซี่ เออ ใครเขาบอกว่ารถ โอ้ย รถทรงรถเสียเติมกงเติมแก๊สไม่มีนะคะ อันนี้ปล่อยออกได้ทุกดอก แล้วมันไปติดกันข้างล่างแทนนะคะ ให้อีนี่มันเดินผ่านไปก่อน สวย ฮะ รถ รถ frame drop คือ เอ่อ ปล่อยรถ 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 ต้องให้อีนี่มันเดินไปก่อน เรียบร้อย อ๋อ เดินหน้าทีละเฟรม ใกล้จะเคลียร์แล้วทุกคน นี่มันสุดยอดไปเลย เราจะเคลียร์ด่านนี้กันก่อน ไหมวะ เคลียร์ได้ดิ ปล่อยรถ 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 จะมาเดินอะไรกันนักกันหนาตรงนี้ เอ่อ ถ้าเราถอยหลังแม่งต้องโดนมันแน่เลยวะ จะมาเดินอะไรตรงนี้นั่งนะ อุ้ย เกือบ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  <laughs> เต็มเต็มมาครับ แป๊บนะ เอาใหม่ ตอนนี้สมองเริ่มเบลอและไม่สั่งการ ปกติก็ไม่สั่งการอยู่แล้ว วันนี้คือหนักกว่าเดิม ชนเลยปะล่ะ ชนเลยปะล่ะ อันนี้มันรอดไหมวะ ชนวายวอดหมดนะคะตอนนี้ ปกติไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมเออ ขอบพระคุณค่ะ เอ้า โดนขาซ้าย บ้าเอ้ย มันอยู่ไกลอะมองไม่ค่อยถนัดนะ มันไกลเลยมองไม่ค่อยเห็นว่ารอดไม่รอด ไอ้ข้างบนนี่มันจะรอดไหมวะ มองไม่ค่อยชัด ได้แหละ เออ โอเค ไป รอบนี้ต้องได้ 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 อ่า เฮ้ย รอบนี้เรามา นั่นแหละ เราไม่ต้องไปยุ่งกับอีตรงนั้น โอเค ที่ไทยบอกซ้ายผ่านตลอด ทำไมชนขาซ้ายแล้วไม่ผ่าน ก็ชนคนไหม ชนคนใครเขาให้เธอไป เขาก็เรียกตำรวจมาจับเราดีรออะไร โอ้โห แล้วทำถาม ถามคำเดียวเลย ทำไมมาจอดรถกันอย่างเงี้ย จอดกันได้แบบ อือหือ ควรจะไปเรียนขับรถกันใหม่อะค่ะ จริงๆนะ โอ้ย แม่ง เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันวายวอดขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย โอ้ my god เออแต่ก็ได้แหละ ได้ ได้อยู่ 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 ได้อยู่ที่แปลว่า ก็ได้แหละ เอ่อ เดี๋ยว อ๋อ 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 ต้องเอานี้ลงมาก่อน อันนี้ไป อ่าฮะ อันนี้ออกไป แล้วก็คันนี้ขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นไปแล้วมันก็ชนป่าวะ พวกเธอควรจะไปเรียนขับรถกันใหม่นะคะเนี่ย ใครสั่งใครสอนให้จอดรถกันอย่างนี้ โอ้ยสภาพ ชนกันวายวอดหมดค่ะตอนนี้ อ่ะ อันนั้นผ่านแฮะ <laughs> เอ้า นึกว่าถอยหลังแล้วไปได้ เข้าใจผิด อันนี้ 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 อันนี้ลงมา โอเค อันนี้ลงมา อันนี้ลงมา อันนี้ไปทางโน้น อันนี้ลงมา อันนี้น่าจะไปตรงนี้ได้ โอเค อันนี้ออกไป ออกไป ออกไป ออกไปสิยะ อันนี้ถอยไปข้างบน ลงมา โอ้ โอ้ยเฉียวหน้า เออได้แหละได้แหละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แฮ่ผ่านฉลุยผ่านฉลุย อันนี้ขึ้นไป ขึ้น โอเค แล้วก็อันนี้ไป <laughs> เสียงรถชนนี่แม่งอย่างฮา เอ้าไม่ผ่านเหรอวะ ได้ดิครับนี่ ยาอุ้ยเฉียวหน้านี่มันดิบดิบ นึกว่าจะชนซะแล้วนะแต่ก็ได้อยู่ นึกว่าจะชนอีหัวม่วงตรงนั้นแหละ เฮ้ยเราก็ปล่อยรถไปได้เยอะอยู่นะเนี่ยทุกคนทำ ทำเป็นเล่น นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้าข้างล่างอ๋อแป๊บนึง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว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 ไส้เสียวไส้ตรงนั้นเสียวไส้มาก อันนี้คือฉันต้องรอไอ้มนุษย์ตรงนั้นมันเดินไปเดินมาใช่ไหม ยา เสียวเสียวไส้ จะได้ไหมวะ ได้ไหมได้ยาอย่า โอ้ยบ้าเอ้ยเล่นใหม่หมดเลย เออเล่นไปตั้งเยอะแล้วอะ นั่นไง นึกว่าผ่านนะแต่จริงๆชน เอ้า อย่าไปชนกันเองสิคะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นจะรอดไปได้ไหมเนี่ยฉันจะ รอดจากตรงนั้นไปได้ไหม อย่า เสียว อย่าเพิ่งหลับอีกห้าคันเองใกล้จบแล้ว เออทีละสองคัน อีกสองคัน สู้ๆนะตัวฉัน เราต้องใจเย็นนะใจเย็น ให้มันลงไปข้างล่างก่อน ไป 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 เสียว ไอ้คันเหลืองเนี่ยนี่จะทำยังไงดีวะเนี่ย มันจะรอดได้จริงๆเหรอวะ คือมันอยู่ไกลมากๆอ่ะ ต้องรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เออ รอดแหละ พี่ชอบเล่นเกมแนวนี้นะ สนุกดี โอ้โห แล้วมารักกันปานจะกลืนกินอะไรขนาดนี้ โอ้ยดีนะเมื่อกี้กดออกแล้วมันไม่ออกนะ อ้าว <laughs> เออ ด่านสุดท้ายทำไมมันเต็มคาราเบลขนาดนี้ล่ะคะ อันนี้ก็ชนไปอีก อ๋อ เพลินๆเหรอ ดออิงไปด้วยฟังพี่จอยไปด้วย <laughs> เดี๋ยวนะมันต้องเอาตรงนั้นออกนี่หว่า นั่นแหละสวย นี่ขึ้น อันนี้ขึ้น อ่า อ๋อ มันปิดทางอยู่แฮะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน แล้วเราก็ต้องไปเจอกับอีกคน <laughs> ที่มันพยายามจะขัดขวางเราอีกแล้วนะ ไป ออกไป เอาออกไป นั่นแหละ นี่ก็ออกไป อ่า ได้อยู่ ตอนนี้รถมากองกันอยู่ฝั่งซ้ายเยอะเลยนะ เราต้องระบายรถออก อืม เอ้า โอ้ยจะบ้าตายลืมมองทางขวา โมดูด้านบนนะ อ่า โอเค เฮ้ย ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ออกได้ละ ออกได้ละ ออกไป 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 นั่นแหละ นั่นแหละ ทยอยออกไป ทันไหม โอ้ย เฉียวหน้า นี่คือต้องมองแบบด้วยสายตาอันกว้างไกลของดิฉันนะคะ นอ ได้อยู่ ถ้า ถ้าไม่ผ่านอีกนี่คือขี้เกียจเล่นแล้วนะ บอกตรง เพราะว่า <laughs> มันต้องเล่นใหม่อ่ะ แล้วมันเหนื่อยอ่ะ โห แล้วรถอยู่สกไกลเลยว่ะ เอ้ย แม่งโดนแน่เลย เออ บ้าเอ้ย กลับมาล้างแค้นนะทุกคน ด่านสุดท้ายของ Parking Lot ไปเลยเริ่ม ยังจอดรถกันได้แบบ อือหือ อะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิม มา คือ <laughs> ไปไม่ได้เลยนะ โอ้โห ขยับกันแบบ อือหือ มามา เรา เราต้องผ่านมันไปให้ได้ โอ้ย คือตรงนี้ โอเค อ่ะ ได้ละ อืม ถึงแม้มันจะยาก เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ น่าจะได้ไหม โอ้ยยังติดอยู่เลยอ่ะ โอ้ดันติด อืม ตรงนี้เหมือนจะได้ไหม โอ้ ได้แฮะ เราต้องมองอันที่มันใกล้ๆก่อนนะว่า เออ สามารถออกได้ เออ ยังติดอยู่เลย ตรงนั้นได้ มันติดนิดเดียวนะ อ่ะ โอเค โอ้ เปิดทางได้รถใหญ่ เออ เขายังชั่ว อุ้ย เกือบ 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 อ่า แล้วเราก็ไปเลย เออ ไป โก เออ โอ้ย เสียว เอ้ย เสียว ผ่าน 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 อืม รถคันเบิ่ม ใช้สมาธิอย่างยิ่งยวดนะ โอ้ย เสียว เออ รอมันหันหลังแล้วก็นั่นแหละ ไปเลย เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ถึงแม้มันจะดูไม่น่าผ่าน แต่เราก็จะทำมันให้ได้ อันนี้เอากลับไปก่อน กลับไป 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 อันนี้ออกไป อืม อืม ไปให้หมด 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 นั่นแหละ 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 สวย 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 ก็คือ ฉันก็เกลียดแกจริงเลย อีมนุษย์สองคนตรงนั้นอะ โอ้ย ขยับไม่ไป ขยับไม่ไป รอ รอมันหันหลัง ใช่ไหม ไปเลย ไป เออ ลุ้นยิ่งกว่าหวย นี่คือต้องใช้สายตากะระยะ เออ เสียวไส้ ไป ไปเลย ได้อยู่ เราต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ เพื่อที่เราจะได้ผ่านมันไป แบบครั้งเดียวผ่านอะ ไม่ต้องเล่นใหม่ มันจะได้ไหมเนี่ย รอ รอมันหันหลังก่อน ไป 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 เออ
ไกล
อืม เออ
โอ้ สงสาร
แล้วเธอก็เธอก็ต้องมาเจอกับอีมนุษย์ฝั่งขวาอีกนะคะทุกคน ต้องมานั่งลุ้นกันไปอ้า ต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่าจะรอดไปได้ไหม โอ้ยแล้วแท็กซี่ แท็กซี่ ได้แหละ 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 ไป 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 เออ มาดูกันว่ารอบเดียวเราจะสามารถผ่านไปได้ไหม เอาคันไหนก่อนดีวะ คันนี้ คันนี้ก่อน เหมือนจะใกล้ หนังกระบังลม ฉันต้องรอดไปให้ได้ ไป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  อ๋อ อุ้ยเฉียวหัวนิ้วโป้งไปนิดเดียวนะคะ มีแต่คนบอกทำไม ทำไมไม่เอารถไปอยู่ฝั่งขวาให้มันใกล้ๆนะเออชอบอะไรที่มันเป็น Mission Impossible <gasps> อุ้ยเฉียวหัวนิ้วโป้งมานิดเดียวมีความโกรธเมื่อกี้มีมีความโกรธเล็กน้อย แล้วแล้วใครใครใครสั่งใครสั่งใครสั่งใครสอนให้มาเดินแถวนี้ เออ ไปไปไป เอออีกสองคัน อีกสองคัน สู้เขาตัวฉัน โอ้ได้อยู่ แท็กซี่เนี่ยสิแท็กซี่เนี่ยสิแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราต้องกะจังหวะดีๆก่อน ต้องกะจังหวะ ตัวนั้นมันทันไปแล้วไปไปไป เออ รอดละ ผ่านแบบ อย่างลุ้นนะ เรียบร้อย เย้ทีนี้เราก็เคลียร์ด่าน Parking Lot เคลียร์หมดแล้วยี่สิบห้าด่านเรียบร้อย อี พี ถัดไปเราจะไปเคลียร์ Color Lab กันนะคะว่าเราจะเคลียร์ไปได้สักเท่าไหร่
อนามิล แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส